Watch me.
Just open your heart. Just open your heart. Just open your heart.
เคยชกผู้ชายที่มาก็รอกก็ติ่งไหมเหรอคะ โอ้ยจะไปชกก็ได้เขามีพ่อมีแม่ <laughs> ไม่เคย แต่บนเวทีค่ะชกตายค่ะ ก็เราเป็นนักมวยมาก่อนใช่ไหม แต่ว่า ก็ไม่ชกค่ะ แต่อย่างมากก็แค่แบบ ทำตาของขวาง ถ้าแบบเขามาแบบเยอะอะไรอย่างนี้ใส่
Just tell me anyway. It's never too late. We're seconds away. Just open your heart. Just open your heart.
สเปคหนุ่มๆที่ชอบล่ะคะ ก็จริงๆเป็นคนมีสเปคเหรอชอบคนอารมณ์ดี น่ารัก ชอบ คนธรรมะธรรมโมนิดนึง <laughs> เพราะเราจะแบบว่าที่บ้านชอบทำบุญใช่ไหมแล้วก็แต่ก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮาคือที่บ้านเป็นคนอารมณ์ดีอย่างเงี้ยค่ะพื้นฐานต้องเป็นคนแบบคุยเก่งสนุกสนานน่าจะเข้ากับกระแตง่ายแล้วก็อยากให้ได้เข้ากับครอบครัวง่ายด้วยอะไรเงี้ย คนที่จะมาเป็นแฟนกระแต จะต้องรับกับแม่ไม้มวยไทยขนาดไหนอะไรยังไงโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นแต่ว่าเอาลึกๆจริงๆก็ชอบคนสปอร์ตสปอร์ตเหมือนกันแหละเพราะว่าคือลึกๆเลยนะถ้าไลฟ์สไตล์เหมือนกันเราว่าเราอยู่ด้วยกันได้นานหรือชอบแบบเดียวกันชอบร้องชอบเต้นชอบออกกำลังไปฟิตเนสไปด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมันก็จะสนุก มากกว่า ก็ครั้งแรกด้วยนะคะกับ FHM ก็ เป็นเกียรติมากๆนะคะ ยังไงก็เต็มที่แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ สำหรับ Sexy Sport นะคะ คนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผลงานของกระแตล่าสุดก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ เป็นเพลงที่ เต้นกันยับอะค่ะ เต้นตายเหมือนกันนะคะ กับชู้ทางไลน์นะคะ ก็ใครที่เจอประสบการณ์แบบนี้นะคะชู้ทางไลน์ก็ไปปะทิ้งปะมันๆกันได้นะคะ ก็เพลงนี้featuring กับไทม์ไทยกับมิกาเซ่ด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ เต้นได้กันแน่นอนนะคะท่าง่ายๆ แซ่บๆนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกับซิงเกิลนี้ค่ะ
Watch me.